วันนี้เรามาย้ายบ้านให้น้องเดื่อกันดีกว่าค่ะ สวัสดีผู้รักการปลูกผักและผลไม้ไร้สารพิษค่ะ วันนี้เราจะมาทำการย้ายบ้านให้กับน้องมะเดื่อตออุทุมพรนะคะ อันนี้ต่อด้วยมะเดื่อพันธุ์ดี อันนี้เป็นสายพันธุ์อินคาโกค่ะ อันนี้คนสวนได้ทำการปักชำตออุทุมพรไว้นะคะ ถึงเวลาที่เราจะต้องย้ายน้องแล้วค่ะ เพราะว่าดินในนี้ยุบหมดแล้ว ไม่มีอาหารแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการย้ายบ้านให้น้องนะคะ อินคาโก ดีใจจังเลย หนูจะได้บ้านใหม่แล้ว มาดูกันเลยค่ะ อื่นนะคะ เราก็เอาดินนะคะ มาเตรียมไว้ค่ะ ดินที่เราจะทำการใส่กระถางนะคะ แล้วเราก็หาดินร่วนมาผสมด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะได้รากเขาก็จะได้เดินดีค่ะ นี่คนสวนก็เอาพวกเศษใบไม้ พวกซากใบไม้ที่เขาย่อยแล้วบ้างค่ะ มาทำการผสมกับดิน เพราะว่าดินร่วนล้วนๆเลยไม่มีค่ะ ก็เลยต้องเอาผสมกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่น้องไปก่อน ใส่ดินลงไปก่อน ลองตูดกระถางลงไปก่อนนะคะ อันนี้เผื่อว่ามีใครสนใจค่ะ เพราะว่ามะเดื่อต้นนี้เป็นตออุทุมพรค่ะ ตออุทุมพรนะคะ เขามีคุณสมบัติทนแล้ง ทนน้ำท่วมค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เขาไปไหนไม่ได้แล้วนี่ค่ะ เราก็ทำการย้ายบ้านให้น้องค่ะ เขาก็จะได้เจริญเติบโตต่อไปค่ะ อันนี้คนสวนยังไม่ได้เอาตัวเทปใสออกเลยค่ะ กลัวน้องหักค่ะ ก็เลยยังไม่ได้เอาออกค่ะ เดี๋ยวอีกสัก2 อาทิตย์เดี๋ยวคนสวนจะมาเอาผ้าเทปใสตรงนี้นะคะ ออกแล้วก็ทำให้คุณผู้ชมดูค่ะ ว่าแผลน้องสนิทไหม แต่ผลลัพธ์ออกมาใบขนาดนี้ค่ะ คือน้องติดแล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ สนิทแน่นอน แต่อยู่ที่ว่าพอเราแกะมาแล้วอะ แผลเขาอะ ถ้าเขาได้รับเชื้อราเขาอาจจะทำให้เขาตายก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ฝนตกเยอะค่ะ ยังไม่เอาออกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวโดนน้ำฝนแล้วก็ชื้นแผลอาจจะเน่าได้ค่ะ จะบอกว่ามะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์อินคาโกนี่อร่อยมากๆเลยนะคะ หวานอร่อยไม่มีกลิ่นเขียวเลยค่ะ ทั้งลูกที่ยังสุกไม่เต็มที่ และลูกที่สุกจัด ถ้าสุกจัดอร่อยมากเลยค่ะ อินคาโกยกนิ้วให้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีการย้ายบ้านให้น้องค่ะ ไม่ยากเลย เสร็จแล้ว ขอบคุณนะคะที่มารับชมมะเดื่อตออุทุมพรเสียบยอดสายพันธุ์ดี อินคาโกของบ้านสวนวันประเสริฐ สวัสดีค่ะ